แบบนั้นก็จะเป็นในสิ่งที่สามารถที่จะ welcome ทุกๆคนได้ เพราะว่าคุณไม่ได้เน้นเฉพาะกลุ่ม ไม่ได้เน้นเฉพาะเจาะจงว่าฉันจะต้องมาเพื่อจะคุยกับคนที่มาซื้อของของฉัน ฉันจะต้องคุยกับคนที่คนที่จะมาปฏิสัมพันธ์กับฉันเท่านั้น เราจะต้องเป็นเพื่อนกับคนทุกๆคน ดังนั้น การที่เรา open แบบนี้เนี่ย มันก็สามารถที่จะได้รับเพื่อนใหม่เข้ามา1นะครับ2คุณก็จะทำมีความสุขเวลาเกิดมีคอมเมนต์ดีๆเข้ามา มันก็จะเกิดความสุขแล้วก็กำลังใจที่คุณจะทำต่อเนื่อง งั้นการไลฟ์หรือว่าการทำคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ย มันจะมีข้อดีถ้าคุณทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ใจที่ไม่หวังผล ตอบแทนในเบื้องต้นนะฮะ คือเรามีแต่เป็นผู้ให้งั้นสิ่งที่เราให้ไปด้วยใจบริสุทธิ์ก็คือ ให้ด้วยสิ่งข้อที่ดีอย่างที่ผมบอกไป3ข้อ ข้างต้นที่บอกไป อันเนี้ยมันก็จะเกิดผลลัพธ์แน่นอน งั้นทำไม ในมือถือคุณจะสร้างผลลัพธ์หรือสร้างมูลค่าได้อย่างไร ไม่ใช่เพียงแค่ดูอย่างที่ผมบอกนะครับ วันนี้เรามาเพิ่มทักษะเนาะ งั้นสิ่งที่ คุณมีอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณ เช่นคุณบริโภคอะไรแล้วดี คุณรู้สึกว่า คุณมี เขาเรียกว่ามีประกอบอาชีพอะไรแล้วดีนะครับ คุณ ขายสินค้าอะไรแล้วมันดี คือคุณใช้ด้วยอ่ะ คุณใช้ด้วย คุณไม่ใช่ขายอย่างเดียว คุณใช้ด้วย อันเนี้ยคุณก็มาเล่าแล้วมาแบ่งปัน และท้ายสุดผลลัพธ์ที่มันกลับมานะครับ เขาก็มาว่าคุณเนี่ย
ขอบคุณค่ะ และใครอยากได้ทั้งความรู้และก็ขายของเป็นด้วยขอสองมือเลย สุดยอดค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชเฮล การตลาดออนไลน์นะคะ วันนี้อยากจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆค่ะ การที่เฮลจะมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ จะเป็นสิ่งที่หลายหลายคน อยากจะขายของเป็นและไม่เคยขายของ และก็ไม่เคยรู้ว่าจะขายของอย่างไรดีคะ วันนี้เฮลจะมาแบ่งปันในหัวข้อว่า เทคนิคการขายค่ะ
จริงเนาะเราก็มีตัวตนของเราตั้งแต่เราเกิดมา มีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องมีเพื่อนร่วมงาน มีสมัยเพื่อนสมัยเรียนเนาะแล้วก็เพื่อน ต่างๆมากมาย นั่นก็คือเรามีตัวตนบนโลกพื้นดิน แต่วันนี้ค่ะฟงได้ตัดสินใจ จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เพราะว่าโลกออนไลน์เนี่ยเราไม่ได้สัมผัสเจอร่างกายทาง physical กัน แต่เราสามารถแบ่งปันความรู้สึก ความนึกคิดหรือวิชาความรู้ต่างๆที่เรามีให้ เพื่อนๆเราบนโลกออนไลน์ได้ และที่สำคัญก็ต้องขอบคุณเลยคนที่ได้สร้างระบบ